สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำการบ้านครับ อุ๊ย เอาปากกา เก็บเอาปากกา ทำการบ้านใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนมาจากโรงเรียนก็ทำการบ้านนะคะ แต่เว้นไว้ เว้นไว้เฉย เหลือตัวนี้นะ เหลือตัวนี้เนาะ เหลือตัวนี้ มาเขียนกันดีกว่า
ไม่เห็นตอนเขียน ถูกไหมน่ะ ชอกระเชยน่ะ ถูกไหม
ไม่ ซอกระซือ ครู ปกติคุณครูจะพูดว่า ซอกระซือ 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 ส่งอาเซนสิดูสิดิ
เอา ทำเร็วๆ สิ คลิปยาวไปเดี๋ยวมันโหลดลง YouTube ไม่ได้นะ รีบทำ ถูกไหมนั่นน่ะ พอแล้ว เวลาลบกล้องมันก็สั่นนะ เดี๋ยว โอ้ไม่มีสมาธิเอาซะเลย
อุ้ย
ให้มันตรงเส้นนะลูก
เขียนสิตัวเนี้ย เขียนเติมใส่ อ้าวยังขีดไปที่เดิมอีก ทำไมยังขีดไปที่เดิมอีก เนี่ยทำให้เหมือนตัวนี้สิ ไม่เสร็จหรอก เดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็เขียนยอหญิงอีก
ยาก
เสร็จแล้วเหรอ อ่านเราอ่านซิอันนี้ตัวอะไร ฝั่งนี้ตัวอะไร
ทอถุง
เนี่ย
มอม้าซอกกระซือ
อ๋อ
ครับ
เสร็จแล้ว จบเลย มีอะไรจะพูดก่อนไหม
<laughs> ไม่พูด เจอกันใน YouTube